มันแบบว่าเราใช้คนเดียว มันก็ได้ความสุขสบายเราคนเดียว กินคนเดียวก็อิ่มคนเดียวแต่ถ้าเราเผื่อแผ่อันนี้หมายถึงกรณีที่เราคิดว่าเรา มีมากพอที่เราจะเผื่อแผ่ได้นะเราเผื่อแผ่คนอื่น มันก็อิ่มหลายคนแล้วก็ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าทัทมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ก็ย่อมเป็นที่รักของคนหมู่มาก นะเนกาซี่ละปเตสุขังผู้กินคนเดียวไม่ได้ความสุข ถ้าเราเป็นคนขี้เหนียว รวยแต่ขี้เหนียว มันก็ไม่มีใครมีน้ำใจกับเรานะ นะ ใช่ไหมดิฉันพูดถูกไหม รวยแต่ขี้เหนียวอย่างเงี้ย บริวารญาติมิตรก็ไม่มีนะ ใช่ไหม แต่ถ้าเรามีเงินเราแบ่งปัน เราเผื่อแผ่ให้คนอื่น นอกจากเราจะมีเงินแล้วเรายังมีบริวารมีญาติมิตร ผู้คนก็เอ็นดูรักใคร่เรา เวลาเราเดือดร้อนเวลาเราต้องการความช่วยเหลือ คนอื่นเขาก็จะช่วยเหลือเรา มีเงินอย่างเดียวมันไม่ได้แปลว่าเราจะอยู่ได้นะครับ นะเราต้องมีบริวารมีญาติมิตร นะ เวลาทำงานทำการเนี่ยเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่น ถ้าเราเป็นคนแล้งน้ำใจต่อให้เรารวยแค่ไหนก็ไม่มีใครอยากแบบ ช่วยเหลือนะ ไม่มีใครจริงใจอ่ะช่วยเหลืออาจจะมีเพราะเขาเห็นแก่เงินทองเนี่ยแต่ว่าจะหาคนมาแบบจริงใจเราอย่างเงี้ยมันไม่มี ฉะนั้นเราพอมีกินเราก็ต้องแบ่งปันเราก็ต้องมีน้ำใจต่อคนอื่นถ้าเรามีน้ำใจต่อคนอื่น คนอื่นก็จะมีน้ำใจกับเรา อันนี้มันเป็นหลักการนะ ทองอ่ะมัน เงินทอง ถ้ามันแบบว่ามันแบบว่าเราใช้คนเดียว มันก็ได้ความสุขสบายเราคนเดียว กินคนเดียวก็อิ่มคนเดียวแต่ถ้าเราเผื่อแผ่อันนี้หมายถึงกรณีที่เราคิดว่าเรา มีมากพอที่เราจะเผื่อแผ่ได้นะเราเผื่อแผ่คนอื่น มันก็อิ่มหลายคนแล้วก็ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าทัทมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ก็ย่อมเป็นที่รักของคนหมู่มาก นะเนกาซี่ละปเตสุขังผู้กินคนเดียวไม่ได้ความสุข ถ้าเราเป็นคนขี้เหนียว รวยแต่ขี้เหนียว มันก็ไม่มีใครมีน้ำใจกับเรานะ นะ ใช่ไหมดิฉันพูดถูกไหม รวยแต่ขี้เหนียวอย่างเงี้ย บริวารญาติมิตรก็ไม่มีนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเรามีเงินเราแบ่งปัน เราเผื่อแผ่ให้คนอื่น นอกจากเราจะมีเงินแล้วเรายังมีบริวารมีญาติมิตร ผู้คนก็เอ็นดูรักใคร่เรา เวลาเราเดือดร้อนเวลาเราต้องการความช่วยเหลือ คนอื่นเขาก็จะช่วยเหลือเรา มีเงินอย่างเดียวมันไม่ได้แปลว่าเราจะอยู่ได้นะครับ นะเราต้องมีบริวารมีญาติมิตร เนี่ย เวลาทำงานทำการเนี่ยเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่น ถ้าเราเป็นคนแล้งน้ำใจต่อให้เรารวยแค่ไหนก็ไม่มีใครอยากแบบ ช่วยเหลือนะ ไม่มีใครจริงใจอ่ะช่วยเหลืออาจจะมีเพราะเขาเห็นแก่เงินทองไงแต่ว่าจะหาคนมาแบบจริงใจเราอย่างเงี้ยมันไม่มี ฉะนั้นเราพอมีกินเราก็ต้องแบ่งปันเราก็ต้องมีน้ำใจต่อคนอื่นถ้าเรามีน้ำใจต่อคนอื่น คนอื่นก็จะมีน้ำใจกับเรา อันนี้มันเป็นหลักการนะ